เราทำความดีไม่ว่าทำดีอะไรก็แล้วแต่เช่น การที่ผู้ที่เป็นเรียกว่า บวชเป็นพระ ให้ความรู้ให้ธรรมะ ให้คำสั่งสอน สิ่งที่ได้ผลก็คือเป็นกรรมดี ที่คนคนนั้นเป็นผู้สร้าง แล้วก็ได้ผลทางจิตวิญญาณ เรียกว่าสะสมบุญในจิตใจ เรียกว่า เกิด จิตวิญญาณที่ดี เพื่อชำระบาปที่มีได้ไม่ว่าจะเป็นกายสังขารอาจารย์แม่ หรือใครก็แล้วแต่ที่ทำความดี ถ้าเราทำความดีโดยเจตนาที่ดี ไม่มีสิ่ง ซ่อนเร้น ไม่มีความอยากได้ไม่มีอกุศลอยู่ในจิต เราทำด้วยความเต็มใจ เราให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ อานิสงส์นั้นมันเกิดขึ้นในจิตวิญญาณเรา เกิดขึ้นในใจเราแล้วมันจะเกิดพลัง แห่งความดีที่เกิดขึ้น แล้วมันจะเกิดผลลัพธ์ ในอนาคตตามมา ความดีนั้นน่ะไม่ได้ว่าจะต้องได้รับผลแห่งกรรมดีในทันทีทันใด ทำวันนี้พรุ่งนี้ต้องได้ดีเช่นทำวันนี้พรุ่งนี้ต้องมีโชคใหญ่ หรือว่าอะไรเนี่ยมันไม่ใช่ มันอยู่ที่วาระ กาลเวลา ผลแห่งกรรมนั้นจะปรากฏได้ หากผลกรรมดีนั้นไม่มีอะไรมาขัดขวาง ถ้าคนคนนั้นยังมีกรรมยังมีวิบากกรรม บางคนที่บ่นบอกว่า ทำดีมาตลอดแต่ทำไมไม่เห็นได้ดี การที่เขาบอกว่าทำดีมาตลอดแต่ทำไมไม่เห็นได้ดีแสดงว่าทำดีแล้วหวังผล ผลก็เลยไม่เกิดผลก็เลยไม่ปรากฏ เพราะว่าจับจ้องว่า ฉันทำดี ทำดีโดยหวังผลเท่ากับจิตไม่เป็นกุศลที่แท้จริง จิตยังมีอกุศล มาปิดกั้น ความดีนั้นก็เลยจะไม่ออกผลได้ แม้แต่จิตเราใจเราการทำความดีเราให้ด้วยใจเราเจตนาช่วยหรือว่าการทำบุญอะไรก็แล้วแต่ที่เราให้ไปแล้วเราสละแล้วเราให้ด้วยใจถ้าเราให้เราทำด้วยจิตวิญญาณที่มีความเรียกว่าเมตตากรุณาใช่ไหม มันจะอิ่ม มันจะอิ่มเอมมันจะมีความสุขมันจะมีพลังแห่งความสุขเกิดขึ้นในใจเรานั่นน่ะคือผลลัพธ์ที่แท้จริง ที่เราได้รับ คือจิตวิญญาณ จิตวิญญาณด้านบวกเรียกว่ากุศลกรรมที่เราได้ แต่ผลลัพธ์จากกุศลกรรมกุศลจิตที่เราเรียกว่า ทำสิ่งที่ดีเนี่ยไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยต่อใครไม่เป็นอกุศลไม่เป็นฝั่งลบ ผลตรงนั้นมันจะเปิดเงินเปิดทอง เปิดงาน เปิดคนดีๆ เปิดสิ่งดีๆ ให้กับชีวิตเรา แม้แต่สุขภาพที่ดี แต่ผลตรงนั้นมันจะออกมาเป็นอะไรเท่านั้นเอง ในอนาคต และบางคนน่ะทำความดีเป็นปีก็ยังไม่ได้ดี บางคน 4 ปี 5 ปีก็ยังไม่ได้ผลลัพธ์เป็นรูปธรรมที่เป็นเงินทอง เพราะว่ายังมีกรรมอยู่ เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นแล้วบางทีการทำดีเนี่ย การที่เราทำดีกับคนนี้ การที่เราทำดีคนนี้ ผลตรงนั้นน่ะมันอาจจะยังไม่เปิดให้เรา แต่ถ้าเรารู้ว่าเรายังทำดีแล้วยังไม่ได้ดี เราต้องขัดเกลาตัวเราก่อน ขัดเกลาใจเรา แล้วก็ให้รู้ว่ากรรมเรามีอะไร แล้วเราก็แผ่กุศลเยอะๆ และผลลัพธ์มันจะเปิดให้เอง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเข้าใจในการทำความดี ความสุขทางใจนั่นแหละคือผลลัพธ์ที่ชัดเจน และจะเป็นอำนาจ เป็นพลังที่ดึงดูดสิ่งต่างๆ เข้ามาให้ชีวิตมีความสุข เข้าใจยังนะ อย่าหลงกลจิตนะ เพราะบางทีจิตเราหลงผิดนะ มันก็ทำให้เราเป็นพิษต่อตัวเอง เป็นภัยต่อจิตวิญญาณตนเอง ถ้าเราหลงผิดได้ ย่าต้องการให้ทุกคนพิจารณา และพาตนเองนั้นนะหลุดพ้นจากบ่วงกรรมก่อน แล้วก็รู้ในความเป็นตัวตนของเรา เท่านั้นแหละ เราก็จะเข้าใจ แล้วก็จะเข้าถึงความสุขที่แท้จริงได้ วันนี้ได้เข้าใจแล้วนะ สาธุ